ฟัง คอยจะ คอยจะว่าภาษาภาคอีสานให้ผู้เจ้าฟัง ผู้ใหญ่ว่าเข้าใจให้ไปหาลาบนะลาบมีตาเหนือเข้าใจไหม ที่แรกคอยขึ้นนี่ก็กัน คอยว่าสอยสอยเนาะ คอยขึ้นอย่างเจ้ากันเขาไปแปลกันเข้าใจแล้วที่คอยให้วิชาไม่ขึ้นอีกเข้าใจไหม สอยสอยสอยเขาจะตายบายค่อยผัวมาแบ่งหัวลูกมั่งแม่จะห่มผ้า นี่อันนี้อันหนึ่ง อันที่สองเข้าใจไหม ขึ้นโคกสองแล้วขึ้นโคกสูงลงโคกค่อย เห็นห้อยกวางห้อยฟางอ้ายก็คิดห้อยนางนางตาคายเข้าใจไหม เห็นกระยองเจ้าห้างขันนี้ย่องอยู่บนลืมเข้าใจไหมกระยองเจ้าห้าง ยังไงเอาไปแปลเข้าใจไหมเอาเอาเอาฝากไว้แปล เอาไปไปแปลกันช่วยเขาได้เหรอ ขึ้นโคกสูงลงโคกค่อย ขึ้นโคกสูงลงโคกค่อย เห็นห้อยกวางห้อยฟางร้อยกวางร้อยเก้งทำไม อ้ายก็คิดห่อนนางนางคือตาค่ายสำหรับไร กวางไรฟางเข่าตาค่ายเข้าใจไหมเห็นให้กวางให้ฟางอ้ายก็คิดห่อนนางไว้ เห็นกระลองเต้าห้างกระนิ่งยองอยู่ลืมเข้าใจ เข้าใจไหมกระลองเต้าห้าง เอาไปแปลเอา ฝากไว้ นั่นไง เอาไปแปลกันให้เราหนีก่อนค่อยแปลกันเข้าใจไหมอืม เข้าใจไหมไปแปลกันคือเขาพูดเขาเป็นกรหยอกกันเล่นกัน เข้าใจไหม ชายหนุ่มหญิงสาวเขาพูดเกี่ยวกัน ลงเป็นกรกันอย่างนี้เข้าใจไหมเขาพูดเกี่ยวกันอืม แล้วไปละ พวกที่จะสวยมนแปลกันนะ พากันแปลกันเถอะ